สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามออสซี่ ชาแนลจะมาทำยำขนมจีนนะคะค่ะ เครื่องปรุงก็คือเตรียมไว้แล้วนะคะนี่ค่ะ มีขนมจีนลวกไปแล้วค่ะ ขนมจีนแล้วก็ นี่ค่ะ หมูยอ กุ้งสด แล้วก็กำลังจะหั่นถั่วนะคะ แล้วก็หอมแดง หั่นไว้แล้วนะคะนี่ค่ะหอมแดง ถั่วนะคะถั่วฝักยาวมันจะเป็นถั่วฝักยาวฝรั่งถ้าหั่นต้องหั่น เฉลียงอย่างนี้นะคะเพื่อจะให้ เวลาเรายำอ่ะเนื้อมันจะซึมแล้วก็ รสชาติมันจะอร่อยกว่ากันนะคะนี่ค่ะ มาดูนะคะว่าวันนี้ มันจะน่ากินแค่ไหนเนาะค่ะเดี๋ยวหั่นแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวต่อนะคะ เมื่อกี้หั่นแล้วค่ะไม่อยากโชว์มีดเพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามีดลงไปมันจะมีปัญหากับ การทำ คลิปหรือเปล่านะคะแล้วก็ปลาร้านะคะ ปลาร้าต้มสุก1 2 3 4 4ช้อนนะคะ4ช้อนแล้วก็ อันนี้มันจะเข้มข้นหน่อยอีกช้อนหนึ่งนะคะปลาร้านี่อีกช้อนหนึ่ง อันนี้จะเข้มข้นมากค่ะ ของพ่อใหญ่หม่ำ เพื่อแกให้ค่าโฆษณา นี่ค่ะ แล้วก็มี อันนี้น้ำตาล ก้อนเชื่อม ละลายค่ะละลายเพราะเป็นน้ำตาลอย่างดี เขาเรียกว่าน้ำตาลอะไรเนาะจำไม่ได้ละน้ำตาลอะไรนะแจง ต้องถามลูกเพราะว่า น้ำตาลอย่างดีค่ะตะโนดค่ะตะโนดแล้วก็นี่พริกค่ะพริก วันนี้ลืมซื้อพริกสดค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ เนาะโอเค ก็คือจะ ผสม ใส่ด้วยกันนะคะคือทำให้ดูว่ามันมีอะไรมากค่ะอันนี้น้ำตาลโตนด1ก้อนก้อนเล็กๆนะคะผสมลงไปในนี้ เพื่อจะไม่ให้ ขนมจีนมันเป็นก้อนนะคะเราก็ จะผสม น้ำตาลกับอันนี้รวมกันแล้วก็มะนาวก็จะบีบลงไปในนี้แหละค่ะ มะนาวไม่แน่ใจว่ามันจะเปรี้ยวมากหรือเปล่านะคะ แต่ก็ลองดูวิ่งไหมเนี่ยหรือว่าไม่วิ่งตายแล้วอ๋อวิ่งอยู่ นึกว่าเสร็จแล้ว ไม่วิ่งนี่เสียเลย หมดลมเลยค่ะ ไม่ได้บีบไว้นะคะ เพราะว่าอยากให้ดูสดๆเลยว่า มะนาวสดๆค่ะ นี่ค่ะ บีบใส่นี้ไว้ก่อนเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่ว เอาสูตรใส่ข้าวคั่วไหม สูตรนี้จะมีข้าวคั่ว บางสูตรก็ไม่ใส่นะคะ แต่ว่าวันนี้จะใส่ข้าวคั่ว นิดนึง นี่ค่ะ ดูนะว่ามันจะเปรี้ยวหรือเปล่าเนาะ ใส่ไหม ไม่ใส่ โอเคเนาะ นี่ค่ะมาดูกัน ผสมอันนี้ไปลงไปก่อนนะคะ ลงไปราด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 ก่อนค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวขยับนิดนึง ขยับไปนิดนึงนะคะ อย่าเห็นครัวรกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม มันจะไม่ติดกันค่ะ มันจะไม่ติดกัน แล้วก็ ใส่ กุ้งนะคะ กุ้ง ประมาณ15ตัวนะคะวันนี้กุ้งเล็กค่ะ ไม่ได้ไปเอากุ้งใหญ่แล้วก็ หมูยอมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ค่ะหมูยอก็ลวกแล้วค่ะลวกแล้ว คือเราใส่ของที่มันสุกก่อนนะคะ ถึงจะมาใส่ พวก สดๆก่อนนะคะค่ะ แล้วก็มาใส่พริกกัน ใครชอบพริกประมาณไหนคะ โอเคเนาะ พริกนี้โขลกเองนะคะ ปั่นเองค่ะ เยอะไหม <laughs> อย่างนี้เลยนะคะโอเคค่ะแค่นี้พอค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวก็มาดูนะคะว่าสีสันมันจะขนาดไหน เหมือนว่าน้ำปลาร้ามันจะน้อยเนาะ มันจะไม่ข้นเท่าไหร่ปลาร้า แต่ว่าชิมดูก่อน นี่นะคะเพื่อนนี่ดูสีมันค่ะดูสีดูสี สดใสหรือยัง คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันนะคะพริก อาจจะเป็นก้อนได้ถ้าคุณตาไม่ดี ตาแก่ๆ ตาแก่ๆเหมือนคุณแม่นะคะโอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ ใส่ถั่วมันจะสวยตรงถั่วฝักยาวนี่แหละค่ะ ถั่วฝักยาวแล้วก็หอมแดงค่ะหอมแดง หอมแดง แล้วก็ ผักชี แล้วก็เซลเลอรี่ค่ะ แล้วก็นี่ อันนี้สดๆเลยไปเก็บมาจากหลังบ้านค่ะ สะระแหน่ สะระแหน่สดจริงล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วมันก็จะ มีรอยแมงกัดด้วยเพราะว่ามันสดใสมัน เป็นธรรมชาตินะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวนะคะ ดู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 ค่ะดูดูดูค่ะ ดูนะคะ แต่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะกลิ่น ค่ะดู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  สีมันไม่สวยขอใส่ พี่หม่ำอีกพ่อใหญ่หม่ำไปอีกนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ โอเคเพราะว่าพ่อใหญ่หม่ำแกจะ <laughs> ผงชูรสจะเยอะเกินแต่ก็ทำให้สีสวยเนาะ เห็นไหมคะน่ารับประทาน แค่ไหนคะเมนูนี้ เดี๋ยวนะคะชิมแป๊บๆชิมแป๊บๆ แซ่บ เยี่ยมค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูยำขนมจีน ปลาซิลินี่เองโอเคค่ะมากินกันค่ะ เมื่อกี้ลืมใส่ข้าวคั่วนะคะผู้ชมใส่ข้าวคั่วนิดนึงค่ะโอเค ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็คนค่ะ คนคนคน สีสันเป็นไงคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ กินก่อนนะ บาย